สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ Toyota Yaris นะครับมาติดสเกิร์ตกับทางร้านนะครับเป็นยี่ห้อ Strom นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับที่กำลังเลือกติดสเกิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราลองมองตรงๆกันบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับจะมีสีดำตัดแดงอยู่ข้างล่างนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับหรือความดุดันให้กับรถมากๆนะครับ มองมุมข้างจะออกมาประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันบ้างนะครับของชิ้นงานนะครับตัวของยางสีดำลงมานะครับก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับส่วนสียางสีดำขึ้นไปนะครับจะเป็นตัวของตัวรถนั่นเองนะครับ ไอ้ยางตรงนี้ครับสำคัญมากๆนะครับถ้าเรามีโอกาสได้ติดนะครับแนะนำให้ติดไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวของสเกิร์ตนะครับกับตัวของตัวรถนะไม่ชนกัน สีของตัวรถนะครับ เอารหัสสีมาทำแล้วก็มาเทียบ ให้สีได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับใช้เป็นระบบ 2K นะครับ เดี๋ยวเราลองมองไกลๆนะครับจะสังเกตได้ว่าสีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตะแกรงสีดำตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มมิติให้กับรถนะครับ ผมมองว่าโอเคมากๆครับแล้วก็ แต่งออกมาได้สวยนะครับการเก็บงานค่อนข้างดีนะครับ ส่วนลูกค้าหลายๆคนนะครับถามว่าเจาะรถไหมนะครับก็คือใช้น็อต2ตัวนะครับในการยึดตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้กาว 3M ทั้งหมดนะครับ ในการยึดเกาะในจุดต่างๆนะครับเพื่อทำให้เข้ารูปมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชิ้นข้างกันบ้างนะครับ ชิ้นข้างนะครับ จะเป็นดำตัดแดงอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันบ้างครับจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมว่าเก็บงานค่อนข้างดีนะครับ บวกราคาไม่ค่อยแพงด้วย นะครับก็ทำให้ เก็บงานได้สวยมากๆครับนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูชิ้นท้ายกันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปั๊บชิ้นท้ายนะครับออกมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นท่อคู่สแตนเลสนะครับเป็นท่อหลอกทั้งสองฝั่งเลยเว้นไฟทับทิมเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าท่อไอเสียนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับคือท่อตัวนี้ ดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือเขาเนี่ย เว้นลงมาเลยนะครับจะสังเกตได้เห็นท่อตรงนี้ครับ จะไม่ต้องใส่ท่อหลอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับสวยมากๆครับเดี๋ยวเราลอง ใกล้ๆอีกสักครั้งนะครับ เนี่ยครับ เก็บงานออกมาดีมากๆครับ ตัวนี้ก็ โอเคครับ งานของเขาออกมาค่อนข้างสวยแล้วก็คมนะครับบวกกับดำตัดแดงนะครับในราคาที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ชิ้นหน้าเดี๋ยวผมลองดูใกล้ๆให้นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะอยากชอบสเกิร์ตแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์หรือโทรเบอร์ 055711701 ได้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้ายังไงชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ